สวัสดีครับ ผม Deperfect วันนี้ผมจะมา PVP เกม Murder vs Sheriff คิดว่าผมหรือเพื่อนชนะ ไปดูกันเลยครับ เริ่มเกมมาผมจะไปดักตรงมุมนะครับ แล้วผมก็จะยิง มาเอื้อ ตาย 1-0 เลย มาใหม่ โอ้ ดักไหนดีอะ ไปแอบก่อนแอบก่อนจะยิงแล้ว เอื้อ ตายอีกแล้ว เอื้อ มา รอบที่สามจะตายไม่ได้ ใจเย็นๆ ค่อยๆเล็ง ค่อยๆแอบ ถอยมาก่อนนิดนึง โคตรยากเลยอะ รอบนี้จะแพ้ไม่ได้ ผมไม่มีทางแพ้ 5-0 เพราะว่าผมคือ Deperfect คนที่เก่งที่สุดระดับโลก ดูสมาธิ เล็งแม่นๆ แล้วก็ยิง นี่คงไม่ใช่ Popcat ธรรมดาแน่ๆครับ เพราะมันคือเหมียวซ่าบ้าพลัง คลิปหน้าไม่มีทางแพ้แน่นอนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ